การหาอยู่หากินแนววิถีบ้านๆครับ ในการลากแยง
คืออยู่นี่นั่นไม่แต่คืออยู่รอบนี้ ไม่ต่ำกว่า10 กิโลนะ
เย้ เมียนะ
ผสมกันรำนะ ทั้งหมด
นี่เป็นคลองข้างหมู่บ้านนะครับ
มาข้างๆก็ได้ปลามันอยู่ข้าง ด้านข้างเรา ใน อีกต้องหายใจลึกๆยาวๆอย่ากัดฟันเด้อมันจะหนาว
อย่ากัดฟัน
จับตรงกลางก็ได้มือฝั่งนี้ ลึกเอฟเอฟเอฟเรา ยก
ติดเลยยกเลยยกเลย
เบาเบายกถอยยกถอย
สวย
กดไม้มั้ง แต่ว่าเอา
ติดไม้
ไม้นะ
โอ้ยขัดจังหวะ
ยกถอย มีดอกไปเลยไปเลยไปไม้เลย มีดอกตามลง
ศูนย์ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ติดไม้เลยยกออกไม่มีปลาติดนะครับ เริ่มใหม่ นำทีมโดยช่างบิ๊กไดนาโมครับ ช่วงประมาณ 14:16 น.นะครับ เจอของเด็ดที่ดักกุ้ง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าของใครนะครับ
ดึงขาให้ตึงก่อน
ปิดข้างแล้วครับ ตอนนี้ยกขึ้นแล้ว มาดูกันว่าจะมี อะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่าครับ เอ๊ะทำไมเงียบจังเลย ไม่มีเลยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันสวัสดีครับผม